เอาละค่ะช่วงที่แล้วนะคะคุณต้อได้พูดถึงเคสเคสหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ผมต่อสัญญาณมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เริ่มผมมีตากล้องส่งไปละเราจะเริ่มถ่ายกันคือเดี๋ยวเราจะพามาที่บ้านจุดเกิดเหตุแต่เราเริ่มจาก นี่เลยเริ่มเริ่มในซอยเลย ทีมกล้องเดินเดินต่อเดินต่อมาที่ จุดหมายได้เลยครับ อันนี้คือ
ได้เลย
กำลังเดินมาที่บ้านถูกไหมฮะ
กำลังเดินมาใกล้ถึงแล้วก่อนจะเข้าบ้านอยู่ทางซ้ายมือ อ่าแต่ว่าก่อนเข้าบ้าน
ซ้ายมือซ้ายมือนั่นคือเป็นต้นไม้ใหญ่ๆสักต้นหนึ่งต้นอะไรเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆ
มันต้องดูไกลก่อนไหมถ้าใกล้แล้วมองไม่เห็น
อ่ะดูไกลๆเราไปดูไกลๆต้นไทร
ต้น ต้นไทรเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ในเขตบ้านเราไหม
เขตเหรอ มันก็คือ จะเขตไหมมันอยู่ติดกับกำแพงเนาะ
อ๋อแสดงว่าไม่ได้อยู่ในในในเขตรั้วบ้านเราถูกไหม
อ่าแต่ว่าก็มีกิ่งก้านใบที่แบบว่ายื่นเข้าไป
อือหือ ของไหว้เพียบเลย
ก็มีความกิ่งก้านใบเลยอ่า
ของไหว้เอาโอเคอ่าตรงนั้น เขามีชื่อเป็นเจ้ามงเจ้าแม่อะไรป่ะครับแต่มีคนมาไหว้อยู่ใช่ไหม
ตรงนี้มีคนมาไหว้นะคะ แต่ว่าหาชื่อเนี่ยไม่ทราบเลยแป๊บนึงนะคะ เออ
รู้
ทราบเลยอ่ะ
รู้ไหมฮะว่าทำไมเขามาไหว้หมายถึงทำไมถึงมีคนมาไหว้ทำไมถึง
อ่าฮะ รู้ไหมคะพี่ประยนต์ ต้องถามคนแถวนี้เหมือนกันเนาะ
หรือหรือมาถึงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หรือเปล่า แต่ดูจากสภาพ เอ่อเขาเรียกอะไรนะผัดแป้งขนาดนี้ก็ต้องมีเรื่องเบอร์อยู่แล้ว
เก่านะ <laughs> จริงอยู่
ใช่ไหมผมเห็นแล้วต้นต้นใหญ่มากผมรบกวนเข้ามาใน ในหน้าบ้าน
หน้าบ้าน ค่ะ
จริงๆเราเราดูอย่างนี้เรารู้สึกว่ามีอะไรอยู่ที่บ้านที่ต้นไม้นะ
ไม่แต่คือถ้าไม่ได้อยู่ในตัวบ้านเนี่ยจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าคะหรือว่า
ที่นี่แหละคือปัญหาว่ามันมีเนี่ยดูดูจากนี่สิมันมีกิ่ง
หน้าบ้านค่ะ
อ่ามันเลยเข้ามา
ก้านใบอะไรเข้ามานี่จริงๆคือ อาณาเขตเขาก็คือตามใบเขาอะ ถูกไหมเราเราไปไปแทรกจริงๆกำแพงติดต้นเนี่ยใบมันต้องเข้าเข้ามาถึงนั่นอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในเขตของบ้าน
ใช่ โห ประตูจริงๆประตู ประตูรั้วครับประตูประตูทางเข้าประตูตอนที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่ติดอ่า ตู้ไปรษณีย์เนี่ยไม่ได้ใช้ถูกไหม ไม่ใช้เลย อ่า เพราะฉะนั้นคือ ถ้าผมแนะนำนะครับในเมื่อไม่ได้ใช้ผมก็แนะนำว่าปิดไปเลย เพราะมันไม่ได้ใช้แล้วคือตอนแรกคง พี่ทำเองใช่ไหม หาอะไรมาปิดซะ ปิดไปเลยหมายถึงหาอะไรปิดไปเลยแล้วก็ใช้ประตูใหญ่เป็นประตูประตูเดียวเลยเพราะล็อกนั้นน่ะยังไงดูแล้วไม่ได้ใช้แน่เพราะต้นไม้หรืออะไรมันจะคุมกลืนเป็นของของของมันหมด อีกอันนึง ผมรบกวนเดินเดินเข้ามา เข้ามานี่คือ โอเคแล้วด้านด้านขวามือครับ เดินไปให้สุดขวามือเลยเอาไปให้สุดที่เราเลยครับ อ่ะหยุดแป๊บหนึ่ง ตรงนั้นตรงนั้นที่มีสูงสูงนั่นคือ คือตอนนี้มันมีปัญหาอย่างนี้หนึ่ง สะอาฐานของศาลนะครับ พอเขาทุบหรือเขาออกไปแล้วอ่ะฐานก็ไม่สมควรเก็บ เหมือนพี่เหมือนเหมือนอ่าคุณรื้อบ้านอ่ะ คุณรื้อเสร็จคุณคงจะเอาเสาออกด้วยมั้ง หรือคุณจะ <laughs> เอาพื้นไว้ไว้เฉยๆคือเอาออกก็ออกให้หมดครับเอาออกออกให้หมดนี่มันเป็นรูปทรงเหมือน เหมือนพร้อมจะตั้งใหม่
แล้วถ้าไม่เอาออกอะคะ
มันไม่ดีกับบ้าน มันไม่ดีกับบ้านแน่ๆเพราะว่า หนึ่งเอาเอาเป็นวิทยาศาสตร์เลยมันเปลืองเนื้อที่
อ่าฮะ
ใช่ไหมไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วคุณก็คงไม่กล้าขึ้นไปใช้หรือไปนั่งอยู่บนนั้นเพราะเดิมมันเป็นเป็นที่ศาล
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออ่า เรื่องตามหลักของมันนะมันไม่เหมาะอยู่แล้วถ้ารื้อต้องรื้อให้หมดผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกออกไม่หมดนะนะสองถ้ามองมองไปตรงนี้เราจะเห็นแอร์เห็นไหม เนี่ยตรงนี้แอร์ เราแอร์เนี่ยเขาไม่ติดหน้าหน้าบ้าน แอร์เนี่ยจะไม่ติดหน้าบ้านเพราะหนึ่งถ้าคุณเอารถไปจอดตรงนี้สมมติไม่มีไม่ไม่อ่าฐานตรงนี้ไม่มีแล้ว คุณเอารถไปจอดใครมันจะเอารถไปจอด ไม่ร้อนตายเหรอ เอาแค่โต๊ะไปนั่งก็ได้นั่งคุยกันได้ไหมล่ะเราเปิดแอร์กันอยู่นี่เลยแอร์เนี่ยต้องให้ยกให้พ้นชายคาไปถ้ามันอยู่หน้าบ้านนะครับให้พ้นชายคาสังเกตก็ได้ไม่มีห้างสรรพสินค้าไหนเอาแอร์ไว้หน้าบ้านหน้าห้างถูกไหมส่วนใหญ่ไปอยู่ข้างหลังเพราะมันเป็นความร้อนความร้อนเป็นความทุกข์
อืม
อืมถูกไหมบ้านคนนะถ้าเกิดเอาแอร์มาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ค่ะ
ยืนหน้าบ้านสักพักก็ไม่น่าอยู่แล้วแต่ผมเคยเจอนะที่แบบเขาติดแอร์อย่างนี้ถ้าคุณให้ช่างเขาติดเขาจะติดแบบนี้แหละโดยที่ไม่คือเขาเอาสะดวกคือเปลี่ยนน้ำยานู่นนี่นั่น service เขาอะแล้วมันง่ายไม่อ่าผมแนะนำหนึ่งยัดตัวนี้ออกซะไม่สมควรจะมีอยู่ถ้า ไม่เอาศาลหรือไม่ตั้งศาลก็เอาออกแต่ถ้าจะตั้งจะอะไรก็ทำนั่นซะอ่าสองแอร์ข้างหน้าที่อยู่สองตัวนี้ผมแนะนำให้ให้ปรับให้สูงขึ้น นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันเป็นที่จอดรถหรือเป็นอะไรซะขอดูขวามือหน่อยครับมีต้นไม้ต้นอะไรไหม อืม มันกลายเป็นที่รกร้างไปเลยเพราะว่าเจ้าของบ้านคงไม่เข้าไปเลย ใช่ไหมไม่น่าจะเข้าไปอ่ะครับ อ่ะทีนี้อ่า โอเคตรงนี้ตรงนี้ต้องปรับนะครับต้องปรับไม่แนะนำให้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 ทำ ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้ถ้าคุณทิ้งอย่างนี้ไว้ อาคารสถานที่ที่คุณเป็นอยู่ระวังจะล้างตามศาล
อืม
เพราะมันศาลมันเหมือนศาลล้างคุณเก็บไม่หมดแล้วเดี๋ยวมันจะถ้าสตูนี้มีงานระวังงานมันจะลดพวกภาพ ออกไปไม่หมดถูกไหมอ่า อ่าทีนี้ถอยถอยถอยกลับมาครับ โอเคทีนี้ผมจะดูอย่างนี้ ต้นไม้ที่อยู่ด้านนอกครับดูว่ามีกิ่งกิ่งแห้งหรือกิ่งอะไรที่ เข้ามาในในส่วนของของของอาณาเขตบ้านเราไหม
กิ่งแห้งเหรอ
ใช่
ดูก็ไม่แห้งนะณวินาทีนี้ เดี๋ยวนะอ๋อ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 มีฝั่งนู้นอยู่กิ่งหนึ่ง
แนะนำแนะนำให้เอาออกผมเชื่อว่าเอาออกได้เพราะมันมันเป็นไม้ตายหรืออะไรเงี้ยมันไม่สมควรที่อยู่ในเขตเรา
ใช่ไหม นั่นน่ะ
สอง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูดูอย่างนี้นะครับดูว่ากิ่งไม้จากต้นไม้ใหญ่เนี่ยละหลังคาบ้านเราไหมละหลังคาในอาณาเขตเราหรือเปล่าดูชายคาก็ได้ครับ ถ้าละอยู่เนี่ยให้ระวังถ้าสมมติว่ามันอยู่ติดไปเลยไม่ดีอะไรอะให้ตัดให้มันสูงไปเลยให้มีระยะห่างเพราะมันตัดมันน่าจะลำบากตัดที่อย่าให้มันอย่าให้มันชนเพราะว่าเอาวิทยาศาสตร์เลยก็คือ คุณระวังว่างูเงือมันจะเข้าหลังคา
อืม
แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าไปข้างบนนะลำบาก แต่ถ้าทางไสยศาสตร์หรือทางทาง ระวังผีเข้าบ้าน ต่อให้มีคุณเมนาเขตก็ตามแต่มันเชื่อมมาแล้ว
มาไต่
ไต่เข้ามาอ่าถูกต้องก็เหมือนเลยเหมือนหนูเหมือนอะไรเหมือนเลยจริงๆเพราะฉะนั้นก็ตัดซะไม่งั้น อันนึงนะที่ตรงนี้เคยเป็นที่ล้าง ระวังมันจะกลับมาเป็นที่ล้างอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าล้างหรืออย่าทำให้มันไปแนวทางการล้างเช่นที่ตรงไหนที่เป็นที่ป่าช้าเก่าถูกสร้างหมู่บ้านแล้วมันจะถูกดึงกลับไปเป็นป่าช้าเหมือนเดิมซึ่งหลายที่ในในในเมืองไทยเป็น นึกนึกออกไหม
เพราะเกิดจากอะไรอะคะ
คือคือเดิมมันเป็นป่าช้าเพราะฉะนั้นพอคนไปอยู่อ่ะที่ป่าช้าคนเขาก็ไม่อยู่อยู่แล้วถูกป่ะถ้าไม่มีการล้างป่าช้าดีๆแต่สิงคโปร์ล้างป่าช้าดีแล้วเขาเขาทำเป็นสวนสาธารณะอะไรเงี้ยมีอยู่สวนหนึ่ง
อืม
ผมเคยไป อ่าบ้านเราก็มีที่ที่อะไรป่าช้าวัดดอนอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นรีโซอ่าทำเป็นคอนโดทำเป็นอะไรซึ่งเขาก็ดีแต่ว่ามันมีบางที่ทางแถวรังสิต เมื่อก่อนเลยไปเช็คดูมันจะ มันเป็นที่ป่าช้าเก่าวัดสามวัดรวมกันแล้วก็ขายที่ให้กับเอกชนที่หนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นหมู่บ้านปัจจุบันเนี่ยคนอยู่ได้น้อย ส่วนใหญ่ที่อยู่ได้คือคือต้องแบบโอ้ต้องต้องต้องพีคๆเลยนะคือแบบ บ้านราคาห้าสิบหกสิบล้านคงปรับฮวงจุ้ยน่าดูอะไรเงี้ยส่วนไอ้บ้านเล็กๆเนี่ยเจ๊งเกือบหมดเขาเรียกมันดึงที่คืน
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ต้องระมัดระวังว่าถ้าคุณทิ้งไว้อย่างนี้เสร็จต้นโพต้นนี้ไอ้ต้นไทรต้นนี้ จะคุม แล้วเจ้าของบ้านจะกลัวเอง ตัวเองคือไม่กล้าตัดไม่กล้านี่ก็ปล่อยมันไปทีนี้มันก็จะคุมใหญ่ต้นไม้มันมันไม่เล็กอยู่แล้วถูกป่ะมันก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันมันมีนกอยู่ทำรังอยู่ก็เลยไม่กล้าตัด ทุกครั้งเลย
ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ปิดให้ยกมันเลย เอาไอ้ตัวไอ้นั่นไปแขวนนกอินทรีอะไรเงี้ยไปแขวน พอไปแขวนเสร็จนกพวกนี้มันก็ไม่มามันกลัวที่มันเป็นตัวปลอมอ่ะผมไม่ได้บอกให้ให้ตัดมันทิ้งแต่ว่าทำให้มันก่อนพอมันไม่อยู่แล้วเราทีนี้เราเริ่มเริ่มเลาะ
อืม
ระวังว่างูเงอมันจะเข้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเราเจอจงอาง เนี่ยเห็นไหมมันละแล้วมันมาจากกิ่งใหญ่ข้างนอกซึ่งโอเคเมื่อเขาไหว้การไหว้หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีผลผมเชื่อว่าต้นนั้นมีอะไรสักอย่างแหละ ใช่ไหมไม่งั้นไม่อยู่มาถึงขนาดนี้หรอกไม่งั้นเขาก็ตัดกันไปแล้ว อ่าทีนี้เข้ารบกวนเข้ามาในบ้าน รบกวนเข้ามาข้างในหน่อยครับแล้วก็มายืนอยู่ข้างในอาคารแล้วก็มองออกไปข้างนอก เนี่ยมันใหญ่มากเห็นไหม
เหมือนมันคุม
ใช่มันก็กลุ่ม
ทางหมดเลย
อันอันหนึ่งที่เราเราเรามองออกไปปุ๊บถ้าเราอยู่ในชายคาแล้วยังเห็นกิ่งไม้หรือไม้กิ่งไม้แห้งซึ่งจริงๆพี่ไปชี้ให้ดูก็ได้กิ่งไม้แห้งอันนึงอันนั้นก็ไม่ได้ให้ตัดออกคือในระยะสายตาเราต้องเป็นต้นไม้ที่ไม่ตาย อ่ารู้สึกจะเป็นกิ่งตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่าในระยะสายตาเราที่มองต้องเป็นกิ่งที่ไม่ตายไม่ใช่ห่อเหี่ยวมาถึงเสร็จ มันจะหล่นใส่รถหรือเปล่าว่ามันจะนั่นหรือเปล่าหรือไม่มีใครดูนึกออกไหมพอนั่นเสร็จใช่ความปลอดภัยด้วยแต่ว่าถ้าแบบคนจะมาหาศัตรูเอ้ยมีคนอยู่เหรอวะมันดูดิมันล้างมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เกี่ยวความปลอดภัย
มันก็ไม่ค่อยที่จะมาจ้างงานก็ไม่กล้า
อือฮึ
มันก็คงไม่ค่อยเหมาะอ่ะทีนี้เข้าเข้าเข้ามาครับ อ๋อนิดนึงผมนิดนึงมองไปข้างหน้ามันจะมีศาลพระภูมิอยู่อันนึงของฝั่งตรงข้ามถูกไหม มองไปข้างหน้านู้นเลยครับ ใช่ไหมของบ้านบ้านฝั่งตรงข้ามใช่ไหมฮะ ซึ่งมันจะตรงผ่าเข้ามาในอาคารพอดี
ใช่ใช่
อ่าอันเนี้ย อันเนี้ยนะพอเมื่อชนกับเขาเมื่อชนกับเขาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่อง แรงจากฝั่งเขากระทบเราเช่นฝั่งเขาไม่ค่อยดีแล้วก็ดันมาหาเราเพราะฉะนั้น หากระจกหรืออะไรก็ได้สูงๆติดไว้บนข้างบนครับเป็นเป็นแผ่นโค้งก็ได้ดันออกไปอีกทีนึงเราไม่ได้ไปสู้กับเขานะแปลว่าทำในส่วนของเราเฉยๆเพราะมันผ่าเข้ามารู้สึกจะเป็นกลาง กลางนั้นเลยอ่ะโอเค ทีนี้เข้ามาเข้ามาข้างในได้เลยครับ
เข้ามาข้างใน
ใช่
ปรับแสงปรับแสง มีเสียงเสียงสัญญาณเตือนอะไร
เขาขายไอ้นี่โตเกียว
อ๋อเดี๋ยวนี้ว่ามันใช้เครื่องดักฟัง อะไร
อ่าทีนี้เข้ามาข้างในผมรบกวนดูรอบๆหมายถึงเฉพาะจุดเลยก็ได้ห้องนั้นห้องนี้ห้องนู้น อันนี้อันนี้จบข้างนอกไปแล้วนะครับอันนี้จบข้างนอกไปแล้วเนาะอันนี้แล้วเดี๋ยวเราอันนี้มาข้างในจริงๆอยากเริ่มจากข้างบนก่อน
นี่ขนาดข้างนอกยังมีจุดบกพร่องเยอะขนาดนี้เลย
ข้างนอกมันเป็นเขาเรียกมันเป็นหน้าตาหรือว่ามันเหมือนเบอร์เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นสามตัวแรกถ้ามันเป็นผู้หญิงก็คือหน้าตาคิ้วนี่แหละทีนี้หน้าบ้านเรายังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูในบ้านต่อ
อืม อ่ะฮะ
ผู้ชมทางบ้านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้เป็นอย่างนี้อันนี้คือสตูดิโอนะครับเพราะฉะนั้น โอ้โห โอ้โห นี่เขาไว้ทำอะไรเนี่ยพวกคุณ ผมขอดูห้องห้องในเลยเอาห้องในไล่ออกมาครับห้องในสุดเลย นี่คือสตูชั้นสองถูกไหมฮะ มันด้านหนึ่งติดกระจกไหมไหนเข้าไปข้างในแล้วหันออกมาไปไปข้างในแล้วหันหันออกมาข้างนอกหันหันหน้ามาที่ประตู ผมอยากรู้ความเอ่อมันทึบมันมืดมันอะไรยังไง อ๋อมันมืดมืดเลยใช่ไหมฮะเอ่อห้องนี้เป็นห้องผู้บริหารไม่ได้ครับ ที่มืดได้อย่างนี้คือตู้เซฟครับพี่พี่จะมานั่งบริหารอย่างนี้พี่ไปนอนเถอะครับผม <laughs> ห้องนี้ไม่ได้พี่ย้ายห้องเก็บของเมื่อกี้เข้าไปอยู่ข้างในครับแต่พี่ออกมานั่งทำงานข้างนอกดีกว่าครับ โอ้โห นึกว่านึกว่าเป็นกระจกอ๋อไม่เป็น เอ่อห้องนี้ไม่เหมาะที่จะมานั่งทำงานนะครับเพราะมันมืด เอาไว้ทำเป็นบาร์บาร์เบียร์อะไรเงี้ยมันยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนไหนก็ได้ที่เราจะกินเพราะมันมืดตลอดเวลา ไม่เหมาะนะครับทีนี้ ผมแนะนำว่าถ้าห้องนี้ไม่ได้ใช้งานหรืออะไรเนี่ยรบกวนติดไฟหรือโซลาร์เซลล์ก็ได้ให้มันสว่างหรือเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาอย่าให้ทำเป็นกรอบ มืดๆอยู่อย่างนี้เดี๋ยวบางอย่างจะอยู่ว่าของฝั่งนี้เขามีมาด้วย เรามัดระวังนิดนึงครับ อ่ะทีนี้เดินออกมาจริงๆมันเหมือนห้องเก็บของเนาะแต่ของมันเดินไม่ถึงมันอยู่หน้าห้องก่อน
อีกนิดนึง
มันเข้าอีกนิดเข้าไม่ถึงแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็เลย วางไว้หน้าห้อง เกือบถึงแล้วแต่ไม่ถึงข้างบนเนี่ยทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยผมติงอันนึงคืออย่าพยายามอย่าอย่ามีจุดที่มันมืดขนาดนี้โอเคเข้าใจในเรื่องของความเป็นเป็นเป็นสตูแหละแต่ว่าถ้ามันมืดมากครับ คือมืดไปเลยอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอะไรอาศัยอยู่ซึ่งจริงๆอีห้องข้างในอันตราย โล่งค่ะไม่มีอะไรด้วยดูแบบเก็บไว้ให้ใครอ่ะ ผมรบกวนเคลียร์ตรงนี้ให้มันเป็นอย่างน้อยให้เป็นทางเดินนะครับเป็นทางเดินมันน่าจะดีกว่านี้อ่ะทีนี้ลงแล้วก็ไปห้องต่างๆไล่ห้องเลยครับ นี่อารมณ์สตูดิโอจริงๆนะคือแบบ คือทำเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรนี่ไม่ต้องคิดอะไร อืมอันนี้ก็คือห้องห้องหนึ่ง อันนี้คือห้องห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องพักได้อันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องเข้าไปก็ได้ครับอันนี้เป็นห้องพักห้องหนึ่งเอ่อไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่าประตูมันมันเป็นล็อกที่เปิดโล่งอะไรอยู่แล้วน่าจะเป็นไว้เป็นถ่ายเป็นอะไรผมรบกวนมองจากข้างล่างเนี้ยขึ้นไปข้างบนหาห้องเมื่อกี้ให้นิดนึง จุดที่ขาวๆในส่วนนั้นก็คือห้องที่มืดๆใช่ไหม เห็นปะ จริงๆปิดปิดไว้หมดเลย ปิด ห้องผู้บริหาร ไม่ใช่เดคูล่าใช่ไหม พี่นอนกลางวันหรือเปล่า มันมืดไปครับมันมืดไปจริงๆถ้าจะปิดก็นั่นแต่ว่าต้องใช้ไฟนั่นนิดนึงอาจจะเป็นช่องแสง
หรือทำหน้าต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
จริงๆถ้ามันพอก็อาจจะใช้พื้นที่ก็ได้แต่จริงๆก็ทำเป็นช่องแสงก็ได้ครับหมายถึงว่าข้างบนอย่าให้มันมืดใช่ใช่เป็นช่องแสงเอาในกรณีที่ใช้นะไม่ไม่ไม่ทำเป็นห้องตัดห้องอะไรแบบถ้าไม่ใช้ประโยชน์นะครับแต่อยากให้แสงมันเข้ามาบ้างอ่า
แสงจากข้างบน อือฮึ
อ่ะทีนี้ไปห้อง ไหนดีล่ะมีห้องไหนอีก ห้องนั้นไม่ต้องไม่ต้องเข้าก็ได้ห้องนั้นไม่มีอะไร อ่าก็ยังมีของอยู่เหมือนเดิมบ้านนี้ก็ของเยอะ ของเยอะ น่าจะนี้อันนี้พวกอ่าอาวุธหนัก ไม่สามารถขึ้นข้างบนได้ ก็ได้นะครับเพราะเป็นสตูดิโออ่ะโอเคเก็บผมติงเรื่องข้างบนหน่อยนึง รบกวนอ่าห้องตัด เรามีห้องอีกห้องหนึ่ง นี่เราอันนี้อันนี้เราดูในสตูเราเองเลยนะเพราะว่า อ่า นี่เป็นไง ด้านนี้นะครับอันนี้ไปด้านนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ผมก็เพิ่งมาใช้เป็นเรื่องเวลาวันนี้ <laughs> ดูมันซะที่นี่เลย เป็นสตูค่อนข้างใหญ่นะ
มีหลายห้อง
มีอะไรห้อง คืนนี้พอมาเป็นห้องอ่าผมมองอย่างนี้พอมันเป็นห้องตัดห้องห้องทำงานที่ได้ตังค์อีห้องนี้มันจะ ช่องมันเยอะไปไหม มันจะเป็นห้องตัดที่ใช้เงินไม่ใช่ห้องตัดที่เก็บเงินน่ะ ในความรู้สึกผมนะว่า ตัดแล้วไม่ได้ตังค์อ่ะ อันนี้ได้งานได้งานช่องเยอะ เออ แต่ไม่แต่เก็บตังค์ไม่ได้อะ มันช่องมันเยอะอะครับหาห้องที่จริงๆผมมองข้างบนนะแต่ว่าข้างบนมันอาจจะ ไม่ไม่รู้ว่ามันมันมืดไปหรือเปล่า นี่มันก็โอ้โหนี่มันก็โป่งไปอ่ะเอาใช้เป็นห้องอื่นเอาไว้ถ่ายเอาไว้อะไรดีกว่าสำหรับสำหรับห้องนี้นะ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งคือเอ่อถ้าคุณจะทำอย่างนี้ผมแนะนำให้เอาม่านมาปิดล็อกนึงเพื่อใช้ประโยชน์นะคือคือจะใช้งานก็เปิดถ้าไม่นั้นก็ปิดอะไรเงี้ย
อืม
เออช่องมันเยอะมากครับ ช่องมันเยอะมาก พี่มีงานทุกวันไหมเนี่ยสตูนี้ก็มีงานทุกวันป่ะ อันนี้สตูนี้เขาเน้นเงินเข้าหรือเงินออกครับ
มีมีมีเงินเข้าตลอดครับ
แล้วเงินออกครับ
เงินออกทีเดียวหมดเลยครับ
<laughs> อ๋อ อารมณ์เหมือนน้ำหยดที่นี่จะหลังคารั่วน้ำหยดเข้ามาพอถึงเวลาสาดทั้งหมดเลยครับผม อ่ะห้องนี้ห้องนี้ปรับเป็นห้องอื่นแล้วก็ห้องตัดก็พอได้แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เป็นมุมอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่สวยครับห้องก็ในส่วนอื่นมีส่วนอื่นให้ดูอีกไหมฮะอ๋อผมขอดูข้างๆนิดนึง ห้องที่เป็นห้องน้ำใช่ไหม อ่ายืนหน้าห้องน้ำอ่ะยืนหน้าห้องน้ำ โอ้มืดเปิดไฟเปิดไฟได้ไหม อ้าวลืมใส่หลอดเอาไฟเอาไฟช่วยได้ไหมผมจะบอกว่าห้องน้ำจริงๆจริงๆตรงนี้มัน เอามาเป็นห้องน้ำได้เพราะว่า คือมันซ่อน ทีนี้โอเคเป็นห้องน้ำได้ทีนี้รบกวนถอยถอยมาใหม่ผมจะให้ดูอะไร อันนี้คือการหลอกกำแพงหลอกให้เป็นกำแพงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นห้องน้ำถูกไหมซึ่งซึ่งจริงๆถามว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ดีไหมไม่ดีแต่ก็ใช้วิธีการหลอกว่า
อือฮึ อืม
คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้อ่ะอ่า แบบนี้เอาไว้แก้ได้ เช่น บ้านเรามีห้องน้ำที่ตรงกับบันไดบ้านเลยอย่างเงี้ยบางคนเขาจะทำเป็นประตูสไลด์ แต่ถ้าอันนี้จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราดูดีๆมันกลายเป็นใช่มันเป็นกำแพงผืนเดียวกันหมดเลย
ไม่รู้ว่าเป็นห้องน้ำ ค่ะ
นี่แบบนี้ก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหรือจะเป็นประตูทางออกหรืออะไรก็ได้หมดเลยถือว่าโอเคเนี่ยที่ดูมาทั้งหมดอันนี้ถูกอันเดียว
ที่เหลือแก้ใหม่หมดเลย
ที่เหลือไอ้เขาที่นี่เขาทุบสั่งทุบแม่ อันนี้ดีอันเดียว ผมบอกเลยนะสตูเนี้ย ถ้าทำรายการผีรายการลึกลับนะรุ่งดูตั้งแต่ต้นไม้เข้ามาดูทุกอย่างเข้ามาเนี่ยสถานที่เอ่อเรื่องอะไรพวกเนี้ย
ห้องผู้บริหาร
ผมดูสถานที่เสร็จหมดแล้วทั้งข้างนอกข้างในห้องนู้นห้องนี้เสร็จสับทีนี้เดี๋ยวผมจะ มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในทีมเนี้ย
ค่ะ
คุณแซคเขาจะดูเกี่ยวกับตัวเลขเดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขของเจ้าของสถานที่เลข บัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาแล้วไปดูซิว่าเขากับผมเนี่ยสถานที่ที่เราดูเมื่อกี้กับตัวเลขอะสัมพันธ์กันไหมอ่า
สัมพันธ์กันไหม ค่ะแล้วก็พักกันสักครู่นะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
อ่าแล้วจะมองสีตัวท้ายนะคะหนูมองว่าคนที่ใช้อ่าคนที่ มีเลขเลขนี้ในบัตรประจำตัวประชาชนน่ะหนูว่าค่อนข้างเครียดเยอะอยู่นะ
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ถ้าคนทั่วไปใช้จะมีหนี้สินความเครียดเรื่องของหนี้สิน
ไม่ มันจะไม่ทันแล้วมั้ง
หาเงินได้เท่าไหร่ก็แบบเหมือนไม่พอใช้อะค่ะ
มาจบที่บ้านเลขที่ ที่เราดูกันตั้งแต่เทปสองเทปสามนะครับก็บ้านเลขที่นี้เป็นบ้านเลขที่สองเก้าเจ็ดทับสอง
บ้านนี้ค่อนข้างเย็นแบบน่ากลัวนะคะ
อันนี้คือสตูดิโอครับเป็นสตูดิโอ